การดูแลผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า ไตเป็นอวัยวะสำคัญในระบบขับถ่าย มีรูปร่างคล้ายถั่ว คนปกติจะมีไตสองข้างอยู่บริเวณใต้ชายโครงด้านหลังทั้งสองข้าง ไตมีหน้าที่กรองของเสียออกทางปัสสาวะ ควบคุมความดันโลหิตให้คงที่ สร้างฮอร์โมนสำคัญที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง และวิตามินดีที่เกี่ยวข้องกับกระดูก นอกจากนี้ไตยังช่วยขับถ่ายสารแปลกปลอมที่ร่างกายรับมา โรคไตเรื้อรัง คือภาวะที่ไตทำงานได้ลดลง โดยดูจากค่าอัตราการกรองของไต หรือที่เรียกว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ ที่ผิดปกติในระยะเวลามากกว่า สาม เดือนขึ้นไป สาเหตุของโรคไตเรื้อรัง อาจเกิดจากโรคเบาหวาน ภาวะไตเสื่อมตามอายุ โรคความดันโลหิตสูง โรคไตอักเสบ โรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะ อาการของโรคไตเรื้อรัง พบว่าปัสสาวะผิดปกติ เช่น ปัสสาวะขุ่น มีฟอง ปัสสาวะเป็นเลือด หนังตา ใบหน้า ขา เท้า หรือลำตัวบวม ปวดหลัง คลำเจอก้อนบริเวณไต นอกจากนี้อาจพบว่ามีภาวะซีด อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ไม่มีแรง ระยะของโรคไตเรื้อรัง แบ่งออกเป็น ห้า ระยะ ตามอัตราการกรองของไต หรือค่า อี จี เอฟ อาร์ ระยะที่ หนึ่ง คือผู้ป่วยมีค่า อี จี เอฟ อาร์ มากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ ระยะที่ สอง มีค่า อี จี เอฟ อาร์ อยู่ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบเก้า ระยะที่ สาม มีค่า อี จี เอฟ อาร์ อยู่ในช่วง สามสิบถึงห้าสิบเก้า ระยะที่ สี่ มีค่า อี จี เอฟ อาร์ อยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า และระยะที่ ห้า คือผู้ป่วยที่มีค่า อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า ผู้ป่วยระยะที่ หนึ่ง ควรลดอาหารลดหวาน มัน เค็ม ผู้ป่วยระยะที่ สองถึงห้า ควรลดอาหารลดหวาน มัน เค็ม ลดเนื้อ และเพิ่มผักและผลไม้ลดไม่หวานจัด วิธีชะลอภาวะไตเสื่อม หนึ่ง ควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด สอง ควบคุมน้ำตาลให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือน้ำตาลสะสมให้น้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม ดื่มน้ำวันละ แปดถึงสิบ แก้วยกเว้นเมื่อแพทย์สั่งให้จำกัดน้ำ สี่ หลีกเลี่ยงยาแก้ปวดกลุ่มเอนเซด ยาชุด และยาสมุนไพร ห้า ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที หก งดดื่มสุราและงดสูบบุหรี่ ขอขอบคุณข้อมูลการดูแลผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังตามเอกสารอ้างอิงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ